มา
สบายดีพี่น้อง
มาพี่น้องมา มื้อนี้ชวนพี่น้องกินหยังก่อน หมี่เกี๊ยว เขาเอิ้นหมี่เกี๊ยวบ่ก่อนนะ
หมี่เหลือง หมี่เหลือง
โอ้ เออ กะซ่างหัวมัน บ่ธรรมชาติเนาะ
โอ้ย มันบ่ธรรมชาติดอกเฒ่า
มันคือให้ผักหน่อย แต่ว่าคันมัน ใส่ผักบ่
เอาอันผักสดแล้วบ่มีติ เจ้าคือบ่เอา ลืม
บ่มี แล้วเดี๋ยวหั่นสิไว้ล่ะ
เอา อันนี้บ่ได้เกี่ยวกัน อันนี้ผักลวก
เอา เพิ่นเหยียบสายไฟอย่าฟังสิ มันบ่มีสายไฟพวกนี้แหละ หิวหนักพี่น้อง เอ้ย เว้าหยังบ่ทันได้ พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้มายามแหน่เด้อ มื้อนี้เด้อ โดนเติบเลยนะ เฮาบ่ได้มา แม่นบ่ ในรอบหลายเดือน
ในรอบหลายเดือนหลายปีอยู่ ปีสองปีบ่ เฮาบ่ได้มา
ประมาณนั้นล่ะ
มาปีสุดท้ายบ่ได้เล่นก็บ่ได้มาเลย
ซดบ่ได้กะสะอื้นบ่ได้
อิหยังคือสิสะอื้น
เค็ม
เอา เจ้าใส่น้ำปลาหลาย
บ่แม่น เป็นจังซี่ เป็นจังซี่ เหลืองน่ะ
เจ้าไปใส่น้ำปลาอีกติ มันได้เค็มบ่
มันอยู่กินเอ็นเด้
โรคไตแท้ เค็มพันว่า เป็นโรคไตแท้ เค็มพันว่า
กินเอ็นคุณแม่ เรามาให้เมื่อคืนนี่
พ่อยุทธเห็นเครื่องบิน พ่อยุทธว่าหยังก่อน เห็นเครื่องบินจะว่าหยังก่อน
อิจฉาลูกสาว
คือสิว่าอิจฉา
ฉาตัว
พ่อยุทธบ่ได้ขี่บ่
ขี่เครื่องบินปันว่าเล่นเนาะ
กับพ่อโจบ่ พ่อยุทธบ่ได้ขี่ เลยอิจฉาบ่
แต่ขี่สองแถวเมียบ้าน ซื้อเขาบ่ได้ขี่ดูปานนี้เนาะ นี่ขี่เดียวแล้วจังสองเที่ยสามเที่ย สิว่าหยังแต่ได้แต่ปล่อยข้อยไปสนามบินมีผู้ซื้อตั๋วให้เมียขอนแก่น ข้อยก็ไปบ่เป็นเลยเด้อ
จั่งสิไปบ่เป็น
จ้างพร้อม ซื้อให้แล้วจ้างพร้อม ข้อยยังไปบ่ได้อยู่เลย
อันนี้ก็ไปถามเพิ่นตัวเถาะ
หาว่างไหน
ว่าสิไปลงขอนแก่น สิไปขึ้นหม่องใดมานั่ง
แล้วเลย ขี้ร้ายขี้เหร่เขาเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาวาสนามันก็ต่างกันเด้ วาสนาเฮาบ่ได้ขี่เครื่องบินดอก เฮาวาสนามาน้อย
วาสนาหมาวัด
มาน้อย โตกตังลาง สาตาตังลาง หมดหนทางจะได้นางมาเลเดียว
เพลงอิหยัง
เปรียบ เฮ้อ
เพลงอิหยัง
เพลงนี่แหละเพลงวาสนามาน้อยดอก
อ้าว เพลงผู้ใด
เปรียบเครื่องบินผ่านหลังคาเฝ้าตั้งตารอย วาสนามาน้อย เหมือนหมาน้อยได้เห่าเครื่องบิน เพลงเทพพรเพชรอุบลดังคือหยัง
เปิด ทั้งปิดทั้งเปิด
เพลงพญาเทพพรดังคือหยัง
คือบ่เคยได้ยิน
วาสนา เดี๋ยวสิเปิดให้ฟัง ยังน้อยสิเปิดให้ฟัง
บ่ บ่ บ่
เพลงดังจะตาย
บ่เคยได้ยินแต่วาสนาหมาวัด
บ่ได้ว่าอุ๋งอิ๋งขี่เครื่องบินบ่เป็น มาซุมื้อนี่ขี่เล่นมาซั่น บัดพอหยุดแหม บ่เคยขี่จักเทื่อคือบ่ได้
คือบ่ได้ขี่เนี่ย
แต่ในวาสนาบ่คือว่ากูย้านตายถิ่มซื่อๆอยู่กูว่าซั่น มื้อหนึ่งว่าสิไปอันนั่นว่า
เออ ให้ลูกใหญ่เกิน ให้ลูกพาขี่
มื้อนั้นว่าสิไปอัน
ให้ลูกพาขี่
ให้ลูกไปรับราชการเป็นผู้กำกับภาคใต้ก่อนว่าสิ จั่งสิได้ขี่ลงไปพุ้น โอ้ ภาคเหนือ
ภาคเหนือซะ อย่าไปใต้
อย่าไปใต้เถอะ มันไกลโพด
โจม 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 มันสิเหี่ย
ว่าสิไปอยู่โคราชมันว่าสิไปขึ้นหยังวะเนาะ ว่าสิไปขึ้นเครื่องบินหมายสาดพุ่นน่ะ ไปฮอดล้อมันน่ะ แตนเต็มอยู่ แตกหนีมานำก็บ่ทัน
จอดไว้แต่โดน
จอดไว้แต่ จะว่าแตนอยู่นำล้อ อยู่นำมัน อยู่นำปีก อยู่นำบันได ขึ้นก็บ่ได้ นั่นเห็นบ่ มาอีกแล้ว โซนหน้าเหียน โดนก็ไม่บินมา ถ้าโดนก็บินมา
อิจฉาลูกสาว ไปขี่เครื่องบินปานว่าเล่นปานนั้น
ถ้าโดนก็ว่าอุ้งโพอยู่จั่งซี้ ถ้าโดนก็ว่าไปโพอยู่ร้อยเอ็ด ถ้าโดนก็ว่าโพอยู่อุบล ถ้าโดนก็โพขอนแก่น ถ้าโดนก็ว่าใส่ก็โพสกลเด้
โพอยู่ซุหม่องล่ะ วาสนาคนเฮาเนาะ บ่คือกันเนาะพี่น้อง
ตะกี้ว่าแต่นางมาอยู่ใหม่ๆว่าขี่เครื่องบินบ่เป็นเลย
เดี๋ยวนี้ขี่เครื่องบินปานว่าเล่น
ก็พอนี่แหลมแล้วยังได้ขี่เลย พอนี่แหลมแล้วยังได้ขี่
เออลูกใหญ่สิจั่งขี่ก็ได้ดอกเฒ่า
ขี่เครื่องบิน อยากขี่เครื่องบิน
<laughs> ให้ลูกเจ้า นั่นก็ยังให้ลูกพาขี่แต่
อยากขี่เครื่องบิน เขาก็มาฮอดดอนเมืองแล้ว แสบฟาดจักบาดเดียวจิ อยากหยังบ่อยากจะขี่เครื่องบิน เดี๋ยวว่าเฒ่าพอตายแล้วสิมันจะขี่เครื่องบินเลย เอ้า นั่นว่าคนบ่เคยขี่บ่เคยมีเนาะ
บ่เคยได้ขี่ก็อยากขี่ธรรมดา
ขี่ธรรมดา ก็สิวาสนาข่อย เอ้า เว้าก็เว้า ตั้งแต่ม้าหมุนเป็นรูปเครื่องบินยังบ่เคยขี่เนาะ <laughs> อยู่
อ้าว ก็ไปขี่ติล่ะเฒ่า
มันไกลสมัยเฮาแล้ว
บ่ไกลดอก ขี่ได้คือเก่าเนาะพี่น้อง แต่วันยายไลยังไปขี่ชิงช้ากับลำเพลิน ติ ว่าน เออ มันเพิ่นนำหายายไล ยายไลพาไปขี่ เออ
อยากไปของเล่น แต่ไม่ใช่แพนมาครับคนนี้ วันไม่ใช่แพนบ่มา มาแต่พญายูทูบ
<laughs>
บ่ออกรถ
ฮ้อนหลาย มาแต่พญายูทูบ
แพนบ่มา
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง